Combo เริ่มมาครับผมเหมือนจะเริ่ม comeback หรือเปล่าครับสำหรับช่วง high bet มาอย่างนี้ถือว่ามาดีค่อนข้างที่จะมาดีเลย เดี๋ยวนะเฮ้ยมาครับผม scatter มาสวยงามครับ
คำเตือน คลิปนี้อาจจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้รับฟังควรมีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปี อาจมีการใช้เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้สมาธิขั้นสูง หากคุณเป็นคนใจร้อน โปรดวางความใจร้อนลงและใช้สติในการรับชมด้วยครับผม
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel ของเรานะครับผมนักวิจัยนะครับผมก็channel นี้ขอย้ำนะครับผมมีในส่วนของทั้งเทคนิคและวิธีคิดต่างๆ เพื่อให้ ท่านที่มารับชมคลิปของเราเนี่ยสามารถนำไปต่อยอดบวกกับความคิดตัวเองได้นะครับผมก็วันนี้เรามาอยู่ในหน้าเกมของ Lucky Piggy หรือเกมหมูนำโชคจากค่ายสล็อต PG เรียกได้ว่าเป็นเกมใหม่ที่มาได้ไม่นานนะครับผมก็ในส่วนของช่วงเดือนสิงหาคมนะครับผมอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงถึงอัลกอริทึมเดี๋ยวทางนักวิจัยจะมาพูดให้ฟังนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปรับฟังคอนเทนต์กันฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจและก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางพวกเราด้วยนะครับผมก็ไปเริ่มต้นกันเลยครับผมที่ bet ที่ 1 บาทที่ 10นะครับผมเป็นในส่วนของ auto spin นะครับผมจริงๆสามารถกดมืออันนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกัน นะครับผมแต่แน่นอนครับผมเราต้องดูนะครับผมว่าในช่วงนั้นนะครับผมการกด10 auto spin มีการ combo ที่เยอะหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคแรกจากทางนักวิจัยนะครับผมดูว่ามีการ combo มีการ combo มาค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันคูณ3นะครับผมคูณ4คูณ4ไปฮะเมื่อสักครู่ก็คูณ2นะครับผมคูณ5ไปครับผม อย่างนี้นะครับผมทางนักวิจัยเนี่ยเดี๋ยวแนะนำเลยนะครับผมเดี๋ยวขอหมด10 auto spin ก่อนซึ่ง10 auto spin นี้จริงๆแล้วนะครับผมถ้าหากคุณเป็นผู้เล่นที่แบบว่า ต้องการที่จะเล่นแบบ safe safe จริงๆนะครับผมแบบว่า ถ้า10 auto spin ผลออกมาไม่ดีเนี่ย ก็จะพอเลยอันนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับผมก็สำหรับคนที่เป็นสล็อตทุนน้อยและก็ค่อนข้างที่จะ ให้ความสำคัญส่งความปลอดภัยนะครับผมตอนนี้ขอ bet ที่ 5 บาทละกัน ในส่วนนี้ 375 บาทครับผมเรื่องเดี๋ยว หลังจากที่ทำการซื้อ feature buy นะครับผมทางนักวิจัยจะมาอธิบายให้ฟังว่าทำไมเหตุผลที่นักวิจัยเนี่ยถึงกล้าซื้อ feature buy ด้วยราคา 375 บาททั้งที่ทุนในวันนี้นะครับผมของนักวิจัยมีเพียงแค่ 500 บาทเท่านั้นนะครับเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะไปในเชิงของน้อยด้วยซ้ำ นะครับผม บวกโอ้โห สามครับผม3 auto feature spin ฮะโอ้โห มาครับผมแล้วยิ่งตอนนี้มีสัญลักษณ์เยอะมากอย่างนี้ฮะ ดูนะครับผมอันนี้เป็นเทคนิคการดูเล็กๆน้อยๆของทางนักวิจัยเลยนะครับผมว่าถ้าสำหรับเกม Lucky Piggy เนี่ยหากมีการ combo นะครับที่10ไม้แรกเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ ทุกคนเนี่ยสามารถทำได้เลยครับผม ทำการซื้อ feature buy ด้วยจำนวนเงิน all in ได้เลยนะครับผมอันนี้ แต่ว่าวิธีนี้ก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยงอยู่พอสมควร นะครับผม เดี๋ยวเรามาทำการหมุนด้วยจำนวนเงิน10 บาทอีกสัก10รอบนะครับผมหากมีการ combo เดี๋ยวทางนักวิจัยเนี่ยจะทำการซื้อ feature buy ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแต่จากสถิติที่ผ่านมานะครับหากได้รับรางวัลก้อนโตจาก feature buy แล้วเนี่ยหรือ free spin แล้วเนี่ย โอกาสที่ จะสามารถไปต่อได้เนี่ยจะค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะครับผมเรียกได้ว่าจะต้องผ่านช่วง high bet พอประมาณเลยทีเดียวนะครับ ขอย้ำว่านี้ไม่ใช่การคาดเดาแต่อย่างใดนะครับผมอันนี้เป็นสิ่งที่ทางนักวิจัยเนี่ยและทีมงานเนี่ยคิดมาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับผม มา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่า bet ที่8บาทกับ10 auto spin เนี่ยจะมีการ combo ที่เยอะหรือเปล่านะครับผมถ้าหากมีการ combo ที่เยอะก็อาจจะทำการซื้อ feature buy นะครับผมตอนนี้คูณ5ไปแล้วฮะคูณ6ครับผม ถือว่ามีการ combo ที่เยอะเหมือนกันนะฮะ โอ้โหเกือบเข้า scatter ด้วยครับ scatter มา3ตัวนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคของทางนักวิจัยเลยนะครับผมว่าหากทุกคนเนี่ย เริ่มต้นที่10ไม้แรกแล้วมีการ combo ที่มากกว่าคูณ4ขึ้นไปนะครับผมให้คุณทำการหยุด auto spin เลยก็ได้หรือรอให้ครบนะครับผมแล้วทำการซื้อ feature buy นะครับแต่หากคุณเป็นทุนน้อยนะครับผมคุณสามารถซื้อ feature buy ด้วยจำนวนเงินที่ประมาณ1บาทอันนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับผมตอนนี้เหมือนกับว่ามีโอกาสที่จะเข้าสู่ช่วง high bet แล้วหรือเปล่าเมื่อสักครู่ก็มีการ combo ที่ค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสัก 10-20 auto spin ดูว่า ช่วง high bet จะ หายไปหรือจะยังอยู่นะครับผมอันนี้เป็นเทคนิคการดูเล็กๆน้อยๆโดยที่เราไม่ต้องเสีย ต้นทุนเยอะเลยนะครับผม เรามาดูกันอีกสัก10นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับผมหากคุณทำการหมุน10 auto spin เพื่อล้างหน้าสล็อตในครั้งแรกเนี่ยหลังจากทำการซื้อ feature buy แล้วได้รับรางวัลก้อนโตนะครับผมนั่นถือว่าเป็นปัญหาอย่างมากนะครับผมเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยคุณอาจจะต้องเสียเงินเพื่อ ประคองในส่วนของช่วง low bet ให้ได้นะครับผมแล้วช่วง low bet เนี่ยก็จะกลับไปสู่ high bet นะครับผมแต่อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าช่วง high bet จะมาเมื่อไหร่นะครับผม แต่ก็สามารถคาดเดาได้เช่นเดียวกันนะครับผม เหมือนจะยังไม่มาเลยฮะ Combo เริ่มมาครับผมเหมือนจะเริ่ม comeback หรือเปล่าครับสำหรับช่วง high bet อ๋อไม่นะครับผมแต่ก็ไม่แน่นะครับมาอย่างนี้ถือว่ามาดีค่อนข้างที่จะมาดีเลย เดี๋ยวนะเฮ้ย มาครับผม scatter มา สวยงามครับ ทำได้ combo ด้วยนะตอนนี้ โอ้โหครับ มาครับผม ตอนนี้ก็ถือว่าเริ่มต้นที่ทุน 500 บาท ถือว่าคุ้มค่าเป็นอย่างมากสำหรับ Lucky Piggy ในวันนี้นะครับผมก็อย่างที่บอกไปนะครับ ให้ทำการเริ่มต้น auto spin การเริ่มต้น auto spin ใน10ครั้งแรกที่เริ่มต้นที่ 1 บาทเนี่ยถือว่าเป็นกรณีสำคัญอย่างมากสำหรับเกม Lucky Piggy นะครับผมหากคุณสนใจนะครับผมก็ลองไปทำดูนะครับแต่ก่อนที่จะไปจบคลิปการฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางนักวิจัยด้วยนะครับผมยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม